สวัสดีครับพบกับผม nupeebok นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนมายากลนะครับผมครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนมายากลนะครับผมเป็นมายากลที่ประยุกต์มาจากใช้ bottom deal สำหรับใครที่ยังไม่รู้ bottom deal ทำยังไงผมสามารถดูคลิปที่แล้วของผมได้นะครับผมจะแปะไว้ข้างบนนี้นะครับให้ทุกท่านได้เข้าไปดูกันอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเทคนิคการโกงไพ่เนี่ยมันก็จะใช้ในมายากลได้ด้วยและก็จริงๆมันก็คือเทคนิคมายากลนั่นแหละครับผมเป็นมายากลแนว table นะครับผมแล้วก็แยกมาเป็น gambling demonstration แล้วก็เป็นอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งเราสามารถเอาไอ้เทคนิคตรงนั้นนะครับผมมาใช้ในการเล่นกลได้ด้วยซึ่งก็ผมจะมาสอน 2 มายากลโดยใช้ bottom deal ในสไตล์ของ nupeebok Edition ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มกันที่แบบแรกเลย Bottom Deal เนี่ยมันเป็นท่าที่เอาไปใช้ได้ในหลากหลายรูปแบบในการเล่นมายากลนะครับผมซึ่งเราสามารถที่จะประยุกต์ไปใช้ในเล่นในส่วนของตัวหลายๆอย่างได้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกลแรกที่ผมจะเล่นนะครับผมจะเป็นกลที่เรียกว่าคลาสสิกและง่ายมากเพียงแค่เราเอา Bottom Deal มาใช้ประยุกต์ใช้ในเวอร์ชันนี้กลทำนายอนาคตครับผมอันดับแรกนะครับเราก็จะสับไพ่นะครับจริงๆให้คนดูสับก็ได้นะครับยื่นไปเขาก็สับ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 โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเอาให้เละเอาให้เละเอาให้เละนะฮะเอาให้เละเลยเสร็จปุ๊บเขาจะยื่นกลับคืนเรามาครับผมเราก็จะบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอทำนายอนาคตก่อนนะเราขอเขียนอะไร something ลงไปนะครับผมนะเราก็เขียนลงไปแต่ว่าเราจะไม่ให้เขาเห็นนะป๊อปแล้วเราก็เก็บไว้อาจจะฉีกไว้ให้เขาถือไว้ในมือหรือว่าอย่างไรก็สุดแท้แล้วแต่นะครับผมจากนั้นปุ๊บนะครับผมเราก็จะใช้ bottom deal เข้ามาช่วยในกรณีนี้ครับเราอาจจะโอเคสับไพ่สักหนึ่งครั้งเป็นพิธีนะครับผมแล้วก็แจกไปครับเอาบอกว่าแจกไปสัก 2-3 ใบก่อนแล้วบอกว่าอยากบอกหยุดเมื่อไหร่หยุดครับผมอาจจะหยิบทีละ 2-3 นะครับแล้วก็ดูเข้าไปเรื่อยๆพอจังหวะที่เขาบอกว่าหยุดเราก็แค่วึบใบล่างออกมานะครับผมแล้วก็เปิดเป็น4โพธิ์ดำแล้วก็เปิดคำทำนายดูก็เป็น4โพธิ์ดำการก็คือให้เขาสับไพ่ครับผมสับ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 ไปจากนั้นเราจะใช้สุดแท้แล้วแต่วิธีของเราอะครับผมดูไพ่ใบล่างสุดว่าไพ่ใบล่างสุดเป็นอะไรอย่างเช่นในกรณีนี้เป็นคิงนะครับคุณอาจจะใช้ Ghost Peek ดูฟึบนะครับผมหรืออาจจะใช้ Bubble Peek ใบบนแล้วก็วับลงไปข้างล่างอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่สุดแท้แล้วแต่วิธีนะครับจากนั้นก็อยู่ที่วิธีการนำเสนอของเราครับอาจจะบอกเดี๋ยวผมจะแจกไพ่เรื่อยๆนะครับอยากบอกหยุดเมื่อไหร่หยุดพอเขากำลังจะบอกหยุดปุ๊บเราก็แค่ bottom deal ใบนั้นออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้คนดูสับไพ่ พอเขาสับเสร็จปุ๊บจังหวะที่คืนมาหาวิธียังไงก็ได้แล้วแต่คุณนะครับดูไพ่ใบล่างสุดไว้ เสร็จปุ๊บอาจจะ ตัดหลอกสักหนึ่งที แล้วก็บอกว่าจะเขียนคำทำนายจากนั้นก็เขียนคำทำนายไว้นะครับผมแล้วก็ แจกไพ่ไปเรื่อยๆ อาจจะบอกว่าเดี๋ยวผมหยิบจากตรงกลางบ้างก็ได้จะได้ไม่ดูผิดสังเกตอยากบอกหยุดเมื่อไหร่หยุดนะครับแล้วก็พยายามที่จะโฟกัสเขาว่าเขาจะบอกหยุดเมื่อไหร่อาจจะดูที่ปากหรืออะไรก็ได้พอเขาบอกหยุดปุ๊บ โอเค อย่างนี้นะครับแล้วก็บอกว่าโอเคคุณบอกหยุดตรงนี้ผมไม่เห็นนะครับบลาบลาบลาไปอาจจะนำเสนอในมุมของ อ่านใจก็ได้ไม่ต้องเขียนคำทำนายอาจจะบอกว่ามองตาผมนะครับคุณเลือกไปแต่ก็แล้วแต่ไปนะครับต่อมานะครับคนที่ผมคิดว่าเอา bottom deal มาใช้แล้วค่อนข้างที่จะ work ที่สุดนะครับผมก็คือ กลนี้ครับ ให้คนดูเลือกไพ่ไป1ใบนะครับ สมมติเป็นใบนี้7ข้าวหลามตัดนะครับจากนั้นทำยังไงก็ได้ครับผมให้7ข้าวหลามตัด control 7ข้าวหลามตัดให้มันอยู่บนสุดอาจจะใช้วิธีนี้ครับโอเค7ข้าวหลามตัดนะผมเอาใส่เข้ามาในกลางกองอย่างนี้ แล้วก็ ตัด ไป ทีนี้7ข้าวหลามตัดก็จะขึ้นมาอยู่กลางบนกองแล้วครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราบอกว่า เราจะ หาไพ่ที่เขาเลือก แบบ มีสไตล์นะครับผมวิธีการก็คือ ให้เราแน่นอนครับนี่คือ7ให้เราแจก7ลงไปอย่างนี้นับ เป็น ผมข้ามขั้นตอนไปนิดนึงครับผมให้เราดูไพ่ใบล่างสุดตอนที่เรา control ไพ่เขาเข้ามาขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับให้ดูใบล่างสุดว่าเป็นอะไรอย่างอันนี้คือ8ใช่ไหมครับผมให้เราแจกไปทั้งหมด8ใบครับผม รวมใบนี้นี่นะครับเป็น1 2 3 4 5 6 7และ8จากนั้นเสร็จปุ๊บ bottom deal ใบนี้ครับ ลงไป เท่ากับมันจะเป็น8แต่ว่า bottom deal ใบนี้ครับให้เหลือมานิดนึงครับผมให้มันเหลือมา ไม่ต้องตรงกันมากคือไม่ต้องแบบผิดสังเกตอย่างนี้จนเกินไปคือประมาณอย่างเงี้ยครับผมอย่างนั้นเสร็จปุ๊บก็แก้ทำเป็นแจกต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็บอกว่า ผมว่าผมเห็นไพ่ที่คุณเลือกแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บครับหยิบขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้ครับให้ไอใบที่เป็น8เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเหลื่อมออกมาอย่างเงี้ยครับผม ไว้ข้างบนสุดอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับจากนั้น นิ้วโป้งครับ กดไอใบเนี้ยกลับเข้าไป เนี่ยครับกดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเป็นการเบรกไอ้ไพ่ที่เหลือส่วนเกินแต่ว่ายังเป็น8อยู่ไว้ เราก็แค่แบบว่าแกล้งทำเป็นตัดหลอกหรือว่ายังไงก็ได้ครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บเราบอกว่า เรารู้ตำแหน่งไพ่ที่ คนดูเลือกไว้แล้วนะครับ บนสุดเลย พอเปิดมาเสร็จปุ๊บปามเขาก็จะเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่เราบอกว่าบนสุดแต่เราไม่ได้บอกว่าเป็นไพ่ที่คนดูเลือกหมายถึงใบนี้มันจะบอกตำแหน่งไพ่ที่คนดูเลือกก็คือ8ใบก็นับไปครับ1อาจจะให้เขาหยิบเองก็ได้นะครับ2 3 4 5 6 7และเลือกอะไรไปครับผมเขาก็จะบอกมา8ก็จะเป็นตรงกับที่คนดูเลือกนะครับอีกทีนึงนะครับผมทวนให้นะครับผมอันดับแรก ให้เขาสับไพ่เลยครับสับให้เละ เละตุ้มเป๊ะละเละตุ้มเป๊ะเลยครับผมสับไปอยากทำอะไรทำนะอ่ะทำไปทำไป ทำไปทำไปปามปามเสร็จปุ๊บให้เขาเลือกไพ่ไป1ใบครับผม เขาเลือกเสร็จปุ๊บอ่ะวิธีการก็คือ ตอนเราเข้ามาครับ control ขึ้นไปข้างบนยังไงก็ได้แล้วแต่เราครับอาจจะใส่เข้ามา ตรงนี้นะครับผม ฟึบเรื่อง control ตรงนี้ผมขอแทรกนิดนึงนะครับผมจะไม่สอนในส่วนของ control นะครับผมตรงนี้คุณสามารถไปศึกษาจาก ช่องต่างประเทศหรือถ้าคุณมีวิธี control ไพ่ก็คือการล็อกไพ่ให้มันกลับมาอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างตรงนี้ก็คือใช้ได้แล้วแต่คุณนะครับแต่ผมแนะนำให้ control กลับขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับวิธีที่ผมคิดว่ามัน basic ที่สุดและคุณเข้าไปปุ๊บยังไงคุณก็เจอก็คือวิธีนี้ครับผมสมมติคุณดูเลือก4ใส่เข้าไปในอย่างนี้หรือจะอย่างนี้ก็ได้ครับ4ไว้ข้างบนนะครับผมจากนั้นตัด แล้วแค่เอานิ้วคั่นไว้แล้วก็ปั๊บปั๊บ4ก็จะกลับขึ้นมาอยู่ข้างบนหรืออาจจะใช้วิธีแบบว่าโอเคใส่เข้าไป พอคุณดูแล้วเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะครับใส่กลับเข้ามาแล้วก็ ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็เอานิ้วล็อกไว้นะครับผมแล้วก็ตัด เข้ามาตรงนี้ได้วิธีที่ผมคิดว่า คุณเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่า card control หรือพิมพ์คำว่า card break tutorial อะไรอย่างนี้ผมว่าก็น่าจะเจอนะครับผมก็คือจะไม่ลงลึกมากเพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับผมเอาใหม่นะครับผมสมมติแจ็คกี้อย่างนี้ก็ได้ครับผมว่าวิธีนี้คนใช้เยอะปุ๊บ อ่านดูไว้นะครับดูไว้เสร็จปุ๊บก็ปุ๊บแล้วก็ล็อกไปจากข้างหลังแล้วก็อย่างนี้มาได้มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วคนดูเลือก6ครับผม6ขึ้นมาอยู่ข้างบน เสร็จปุ๊บก็ใช้จังหวะพูดแต่ถ้าเกิดสมมติคุณเห็นแล้วปุ๊บว่าข้างล่างมันไม่โอเคมันเป็น2ผมมันดูน้อยไปก็อาจจะ ตัดให้มันดู เยอะๆหรือยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ ยังเป็น6นะแล้วก็นี่ควีนก็คือ12ถ้าเกิดคุณกลัวว่าคนดูใจนี่ไปก็หาทางตัดจนกว่ามันจะได้ไพ่ที่เป็นตัวเลขอะครับผมคนดูบางกลุ่มอาจจะ ไม่ค่อยรู้ว่าถัดจาก10ไปเป็นแจ็คแจ็คคือ11 queen คือ12 king คือ13ตรงนี้ก็คืออาจจะจำกัดกลุ่มนิดนึงก็เอาเป็นไพ่ที่มันง่ายๆดีกว่านะครับจากนั้น พอรู้ว่าเป็น10ครับนับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และ Bottom Deal ลงมาตรงนี้ ให้มันเหลือมานิดนึง อาจจะนับไปสักพักหนึ่งก็ได้ครับ แกล้งทำท่าเป็นนึกว่าแบบ บอกเขาว่าหรือเราอาจจะอธิบายว่าเราจะหาไพ่จากหลังไพ่นะครับ แล้วก็ ผมว่าผมเห็นละ จังหวะเก็บครับจำใบนี้ไว้นะครับจำไว้นะครับ ปึ๊บ เอานิ้วโป้งกดใบนี้ลง ดันเข้าไป เอานิ้วโป้งล็อก มันจะได้ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็แกล้งทำเป็นตัด มันก็จะเป็น10ละเราอาจจะพูดว่า ผมว่าผมเจอไพ่ที่คุณดู ไพ่ที่คุณเลือกแล้วครับ ข้างบนเลย ข้างบนเลย พับ ก็แกล้งทำเป็นอาจจะไปแกล้งทำเป็นหน้าเสียนิดนึงแล้วบอกว่าไม่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นไพ่ที่บอกว่าไพ่ที่คุณนั้นเลือกอยู่อันดับที่10ก็นับไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9คุณเลือกอะไรไปนะครับ6โพแดง6โพแดงครับ ตาดา เอาเป็นว่า 2 มายากลนี้นะครับผมใช้ Bottom Deal ในการเข้าช่วยเล่นถือว่าค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งที่เหลืออยู่ที่การฝึก Bottom Deal สัก 40% อีก 60% คือการนำเสนอการ Presentation ของคุณว่าคุณจะนำเสนอมายากลนี้ในเชิงลักษณะใดและเล่าเรื่องอย่างไรให้มันดูน่าสนใจและน่าติดตามนะครับ ผมแนะนำก็คือฝึก Bottom Deal และฝึกเล่าเรื่องจากมายากลครับ มายากลจะดูมี Impact และว้าวมากขึ้น ถ้ามีเรื่องเล่าที่โอเคมากในนั้น ผมnupeebokครับสำหรับวันนี้ 2 มายากลด้วย Bottom Deal สไตล์ผีบอก Edition ก็ขอเพียงจบแต่เพียงเท่านี้ละกัน ครั้งหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ผมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ผมnupeebokครับ สวัสดีครับผม